มาค่ะเพื่อนเรามานึ่งข้าวเหนียวกันดีกว่านะวันนี้จะทอดหมูสามชั้น แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวกันนะครับเพื่อน FC ชวนเพื่อน FC นึ่งข้าวเหนียวกินกันดีกว่าวันนี้ มาเด้อพี่น้องนึ่งข้าวเหนียวกันแล้วก็เดี๋ยวจะทอดหมูเนาะ คิดไว้ก่อน
เนี่ยครับ อ๋อมีเรื่องการใช้เงินวัดด้วย แล้วก็น่าจะ
เพื่อน FC มาดูข้าวเหนียวเราเป็นยังไงมั่ง
ก็เลยขึ้นซะ
มาซิกข้าวเหนียวกันเด้อบัดนี้
ป้ายซะก่อน
โอ้ my god
คือ
แล้วเพื่อนซีกลับข้างหนึ่งกัน
สนองเลย
เราต้องกลับข้างนะครับเพื่อนซี ร้อนนะตอนนี้
เฉยตกเลย
โอ้ร้อนนะเพื่อนเพื่อนซี ข้างก่อนหาทัพพีกันนะ
ดูโซเชียลเนี่ยนะก็เลยเอามาขึ้น
เอาน้ำใส่หน่อยมีทัพพีไหน
ร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลา
เพื่อนซีเดี๋ยวกลับข้าวก่อนนะคะ สุกข้างแล้วเนี่ยโอ้ my god เพื่อนซีมันสุกแล้ว กลับแป๊บหนึ่ง10 นาที นี่เรามาทอดหมูกันเพื่อนซีวันนี้ชวนเพื่อนซีทำข้าว
โอเค
ทอดหมูด้วย
ก็
นี่
คุยกับทางพระอาจารย์
กับข้าวนะเพื่อนซี
พระไพวันท่านเนี่ยพูดดีท่านก็บอกเลยบอกว่าจริงแล้วในเรื่องของ
เราก็ปิดไว้อีก10 นาทีนะคะ เพื่อน FC
ปัจจัย
ปิดไว้ก่อนนะคะ
และที่สำคัญคณะสงฆ์เนี่ยนะ
ที
เห็นคือที่จะ
นี่มันช่วยดิ โอ้ my god สุกแล้วครับเพื่อน FC โอ้นึ่งข้าว สุกแล้วค่ะเพื่อน FC นี่เราก็ เอามาเทใส่นี่แล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราเทนี่นะครับเพื่อน FC บ้านหลังเก่าเนี่ยไอ้หนูมันกัดดูที่เนี่ยตึกเก่าน่ะ มันมีหนูอ่ะมันเป็นชั้นมันอยู่ชั้นล่างแล้วมันเป็น รู้สึกว่าใครว่ามันมาจากท่อมีหนูตัวหนึ่งอ่ะ เนี่ยเขาไม่ไหมโอ้อร่อยข้าวเหนียว ติดเลยค่ะ เนี่ยมาครับเพื่อนสีนี่ดูดิ เนี่ยหนูมันกัดใช่ไหมเพื่อนสีนี่ไอ้ตึกกันนะโอ้ยของดีๆไหมทางเบิด ถึงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่แอปแล้วเพื่อนสี แอปข้าว เนี่ยทีเนี่ยเราก็ทำนี้กันนะร้อน ทำอะไรน้ำคนกัน นี่คืออะไรเพื่อนซี คนไหนคนไหน ไอ้เลยนี่ไอ้เพื่อนซีนี่ใส่ ไม่หมดนะเพื่อนซีกินสองคนพี่น้อง นู่นน่ะพรุ่งนี้มาอุ่นกินรอบนึงนะเนี่ยโอ้ น้ำก็เดินมาดิ มาขออภัยด้วยเพื่อนซีเอามือจับเพราะว่าข้าวเหนียวต้องทำอย่างนี้ นี่ นี่ ก็ใส่ไป โอ้ยไว้น้องว่า แค่สี่กระปุกสี่กระป๋องมันเล่นสหากระป๋องเลยบุญนะบุญเด้อหลายเลย มืออื่นก็หนึ่งอีกรอบนะเนี่ย ซีดูนี่ นี่ค่ะ เพื่อนซี เสร็จแล้ว ดูนะคะเพื่อนเอฟทุกท่าน เพื่อดูนะคะนี่ ข้าวเหนียวเป็นแอปเลยนี่เราเอาฝานี่ปิดไว้นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หนึ่งแอป เห็นไหม อันนี้กระเด็นนะเพื่อนซีเราต้องใส่หม้อนะ ถ้าหมูสามชั้นต้องใส่หม้อแล้วแหละกระเด็นโน่ไหวเพื่อนซีเห็นแล้วเมื่อวานมันกระเด็นโอ้ไม่ไหวไหว แพงหลังบ้านปิดไว้กระดาษกันเปื้อนกำแพงเขานะคะเพื่อนซี เราคนเรื่อยๆนะเพื่อนซีเราคนเรื่อยๆนะ พอขยับเขาเรื่อยๆจะอบน้ำมันออกเยอะเลยเพื่อนซี ทอดหมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดเกลือเพื่อนซีคลุกเกลือ พริกไทยรสนิดหน่อยแค่เนี้ย เนี่ย มาทอดให้มันแห้งแล้วเพื่อนซีให้น้ำมันออกเยอะๆ แล้วคนคอยเขาเรื่อยๆ ให้เขาแห้งเอาน้ำมันออก เพื่อนซีหมูสามชั้น เราขยับเรื่อยๆนะคะ หมูสามชั้นทอดเกลือใส่พริกไทยใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดๆแค่นั้นแหละ เนี่ย ง่ายๆ ไปเนี่ยคอยขยับเขาเนี่ย คอยเคลียร์ให้มัน น้ำมันออกเพื่อนน้ำมันออกเยอะๆให้นะเพื่อนซี หมูสามชั้นไม่ได้กินง่ายๆนะคะถ้าเรากินแต่น้ำมันโอ้ตายเลยนะเพื่อนซี หมูสามชั้นมันมีเนื้อมีมันติด เราต้องเคี่ยวออกนี่เลย โอ้ไม่ไหวอ่ะกินแล้วเนี่ย พอดีเลย ให้มันกันเส้นเลือดตายพอดี ให้มันเตะแก่ตายแบบว่าธรรมชาติเลยนะเพื่อนซี <laughs> ไปเรื่อยนี่ให้มันออกนะเพื่อนซีคนไป ให้มันออกนะเพื่อนซี แบบเนี้ย ให้เหยียบเขาหน่อย นะ มันจะเด่นนะเพื่อนซีถ้าไปใส่หม้อตายเลยเพื่อนซีมันเพิ่งล้างบ้านมีเลย นี่ล้างทำข้าวเนี่ยมดขึ้นเต็มบ้านไม่ได้นะมันสกปรกไม่ได้นะเพื่อนซี ดูสีบ้านเนี่ยสะอาดเนี่ย แต่ตรงนี้เราต้องปิดนะเพื่อนซีเดี๋ยวกำแพงบ้านเขาเลอะ กระดาษไว้ คุณไปด้วยเพื่อนซี ขยับไปขยับไป ให้น้ำมันออก นี่ไปเรื่อยๆเพื่อนซี ให้กินง่ายนะคะจะได้กินเนี่ย คนไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ กินหมูสามชั้นต้องใจเย็นนะเพื่อนเอฟซี น้ำมันออกเต็มเลยเพื่อนซี ใส่ปิ้งเลย มันนี่ไม่ใช้ได้เพื่อนซี น้ำมันหมูนี่ มาผัดกับข้าวได้นะทางเนี้ย เห็นไหมเนี่ย ตั้งเยอะเลยมั้ยน่ะ กินเข้าไปคนเราที่ว่าผู้ชายพุงใหญ่เขาชอบกินมันนะเพื่อนเลยนะ พุงอ่ะ มันจะเป็นไขมันทางนั้นสะสมนะ น่ากลัวนะ เราห้ามกินเลยนะ คนไปได้เพื่อนซีต้องคนนะ ให้เขาน้ำมันออก ให้น้ำมันออกครึ่งหม้อดูดิเนี่ย เห็นไหม กินเข้าไปเพื่อนซีเด้อ พุงเจ้าที่ใหญ่เป็นท้อง 9 เดือน 10 เดือนเนี่ย เนี่ยที่พุงใหญ่เนี่ย พวกเขากินมันเห็นไหม นี่เห็นไหม ออกครึ่งหม้อเห็นไหมเพื่อนซีดูดิเนี่ย โอ้ น้ำมันหลายไหม ยอดเลย เห็นไหม คนไปเรื่อยเพื่อนซี คนเรื่อยๆ ใส่หม้อมันไม่กระเด็นข้างนอกหรอก ไม่เลยพื้นขี้เกียจล้างบ้านอีก ใส่คนไป เพื่อนซีมันออกไปเยอะเพื่อนซีนี่ เห็นไหม มันจะไหม้เรื่อยๆ นี่เห็นไหมเนี่ย เริ่มเห็นไหมเพื่อนซี เริ่มแห้งแล้วเห็นไหม น้ำมันครึ่งหม้อเลย โอ้ my god เพื่อนซีดูดิ เยอะมากเลยนะ น้ำมันดูดิ เพื่อนซีเห็นยัง อ๋อ เยอะจริงๆนะเพื่อนซี เพื่อนซีเห็นไหม เริ่มเหลืองแล้วเพื่อนซี เรื่อยๆ คนเรื่อยๆ ให้เขาออกเรื่อยๆ เยอะๆนะเพื่อนซี ซีนี่เห็นไหม เริ่มแห้งเห็นไหม เราต้องเบาแก๊สนะ น้ำมันไหม้ โอ้ พี่น้อง เบิ่งดิ น้ำมันครึ่งหม้อ บาดที่นี่เนาะ หลายโพด โอ้ กินยังไงมีน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ my god โอเคนะคะเพื่อนซี ขอลาก่อนนะคะ ฝากเพื่อนซีทุกคน พี่น้องทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนพี่น้องทุกคน เพื่อนซีทุกคนมีความสุข ความเจริญ แล้วก็ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ